พี่น้อง มื้อนี้มีแขกมาโรงงานเฮาจ้า สิเป็นไผมาเบิ่งกันเลย มาฮอดแล้วก็บ่พูดพร่ำทำเพลงพี่น้อง เธอ เธอ ยืมรถมอเตอร์ไซค์แน่ว่าซั่น ทางเฮาก็บ่รอช้าไปเอารถพนักงานมาให้เพิ่นเลย เอา ฉันลืมบอกว่าเป็นผู้ใดมา หลายคนคือสิรู้จักดี คุณครูผู้เพิ่นมักซ่อมท่อประปานั่นนะ ซ่อมกลอนประตูแน่ ซ่อมพัดลมแน่ ผู้เพิ่นสอนพละแน่ สอนศิลปะแน่ ดนตรีแน่ นาฏศิลป์แน่ สังคมแน่ สรุปแล้วเพิ่นเป็นผู้อย่าง
โอ้ย หมวกกันน็อกรุ่นมัดมือ ของโบนัสให้เพิ่นซื้อเพิ่นใหม่เด้อ
มื้อนี้ได้โอกาสค่ะ คุณครูทิวาเพิ่นมารีวิวโรงงานให้จ้า เพิ่นถ่ายตั้งแต่ข้างหน้าจะไปฮอดในโรงงานเลย ขั้นตอนการผลิตของน้ำจิ้ม Lomwong ของเฮา เริ่มตั้งแต่คัดเลือกวัตถุดิบ บักพริก ผักต่างๆ ที่ใช้ในการผลิต อุ้ย เพิ่นเก่งอีหลี เทิงถ่ายเทิงเป็นนักแสดงพี่น้อง ขั้นต่อไปเป็นการตวงสูตรพี่น้อง เพิ่นก็มาเป็นทีมถ่ายกันคนละมุมพี่น้อง ต่อไปเป็นห้องปฏิบัติการเคมีพี่น้อง เพิ่นก็สั่งๆ ตวงๆ ของเพิ่นนั่นล่ะค่ะ วัดค่านั่นนี่นู่น ก็ถ่ายไปทีละฉากทีละห้องเนาะพี่น้อง สุดท้ายมาจบอยู่ที่สตูดิโอ Lomwong เป็นสตูดิโอเอาไว้ไลฟ์สด ฝากพ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ติดตามเราด้วยค่ะ น้ำจิ้มแจ่วฮ้อน Lomwong จ้า